สวัสดีครับผมชิดปากแปรนะครับผมเนาะตอนนี้ก็บ้านพี่ล้อมก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมเนาะ
เจ้าของมันเลยอ่ะ
ก็นะครับผมดีใจกับพี่ล้อมด้วยนะครับผมเนาะโอ้สุดยอดครับผมเนาะ
แห้งแต่ก็ได้กระโดดแท้
พวกเราก็ได้ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมก็มีลุงพลนะครับผมแกนนำนะครับผมแกนนำเฮ็ดเฮียนนะครับผมสองหลังครับเฮ็ดมือละหลังเลยเนาะเฮียนเจ้าเนาะลุงเนาะ <laughs> เมื่อวานหลังหนึงมื้อนี้อีกหลังหนึงแล้วอีกโอ้
จวดจ้าด
จวดจัดอีหลี
นี่เราก็ไปทำบ้านรับจ้างทำบ้านขาย
ว้ายเฮ็ดบ้านขายได้พูดแล้ว มือละหลังปานนี้แหม่เนาะ
เอานั่นไปเลยไอ้รถเทียมมาไทยบ้านนอก
เจ้าไปหยังเราเสื่อม
เนี่ยแต้มหัวเก่าแล้วพัฒนาแต้มเลย
เอาติ
เอาไปทั้งมันเอาให้คอยแต้มในตอนนั้นเศร้ามือเศร้าแต้มมันหาหัวเนาะ
นะครับผมก็นะครับ ตอนนี้ก็พี่ชัยกับลุงพลนะครับ ผมอยู่ด้านบนนะครับ ผมนะก็ นะครับ ผู้ชำนาญการขึ้นหลังคานะครับ ทั้งสอง
ครับอยู่ในห้องพี่แอน
โอเคครับผม นี่ครับผมก็ นะครับ เป็นการร่วมแรงร่วมใจนะครับ ผมช่วยกันทำ นะครับ อันนี้เราก็ นะครับ หลังจากที่คุยกันตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอ่า ก็ประมาณคร่าวๆอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่นหกหมื่น อีกสักห้าหมื่นหกหมื่นก็น่าจะเสร็จนะครับผมถ้าเกิดว่าพี่ล้อม ไปซื้อบ้านน็อกดาวน์มา ราคาก็จะอยู่ประมาณแสนกว่าบาท ไม่พอครับผม อันนี้แบบ ตีงบประมาณไว้อีกสักห้าหกหมื่น ก็อยู่ได้แล้ว อยู่สักสองสามวันนี่ก็ปิวอะไรประมาณเนี้ย
อะไรนะอยู่สองสามวันปลิว
เออ ว่าไง
ปลิวหรอก แอดชัยกับลุงพลทำทั้งทีไม่มีปลิว
นะ
ควบคุมงานโดยวิศวกรแอดชิด ปากแปรไม่ปลิวหรอก
เป็นไง เห็นเป็นโคมเป็นรูปเป็นร่างไกลอยู่ได้เนี่ย
เออ
ถ้าทำจริงๆนี่ก็ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งถ้ามีเวลาถ้าลุงมีเวลาทำจริงๆไม่เกินอาทิตย์หนึ่งแล้วก็อยู่ที่งบประมาณของพี่ด้วย
เออ ได้ ก็อยู่ที่พี่ชิดนั่นแหละพี่ชิดก็สั่งมาของอ่ะ
<laughs> โอ้มีงบประมาณไม่อั้นนะครับผมเนาะ
โอ้ยยังไม่ได้พูดสักคำว่าไม่อ่านพูดซะจนเวอร์เลยเนาะ
<laughs>
ก็คือสั่งไอ้ที่มันใช้ได้ให้มันดูคุณภาพมันดีหน่อยไม่ใช่ว่านั่นขนาดนั้นไอ้ที่มันอยู่กันแล้วอยู่ไปตลอด
อืม พรุ่งนี้คงสารทั้งล่างนี่ ทั้งวันอยู่ข้างล่างนี่ทั้งวัน วันนี้ก็จะมุงหลังคาให้เสร็จ แล้วก็สานข้างล่าง
ตายคือเนาะ
พรุ่งนี้ก็
ใช่
ตอนช่วง เย็นๆบ่ายๆนี่ก็สั่งแผ่นพื้นให้เขามาส่งเมื่อคืนนี้ตอนเช้า
ก็
มันจะได้ปู
สั่งมา
โอเค
เคลียร์มา
โอเคนะ
คิดว่าเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงจัดการมา
อืม บุ้ยวะ ปวดโพบอกว่าบักแตงอีหลีอีหลอแม่อันนี้แม่
แต่ก็ต้องอาศัยพี่ชิดนี่แหละพี่ชิดเก่งอยู่
อืม แต่ก็ลุงก็ทง
ไอ้ซีซีไลท์มันตกตัวเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
ฮะ
ตกตัวเท่าไหร่ก่อน
ไม่รู้บินอยู่กับอาเจ้
ไม่รู้เหมือนกัน
เส้นละร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
เส้นละ ไม่ไม่น่าถึงมั้งพี่
ร้อยกว่าบาทไอไอ ไอสองเดี๋ยวสองคูณหนึ่ง
สองคูณหนึ่งบ่เส้นละสี่ร้อยกว่าครับ
อ๋อ
สามเท่ายังวะห่วยสามเท่าสี่เท่ายังวะห่วย
จริงๆอะซีรางตัวเนี้ยมันขึ้นได้นะ มันขึ้นได้ถ้าเราขึ้นถี่มันจะมีความแข็งเหมือนกัน
นั่นเด้ก็จะเงื่อนข่อยนั่นเด้
ขึ้น
คือจะเงื่อนเจ้านั่นเด้ การบ้านใกล้ๆกันก็เลยใส่แบบเดียวกัน
เฮ้ยเอ้ย
จริงๆอะซีรางมันมีตัวมันมันมัน
นะ ตัวนี้หนาสุดแล้วพี่
เออมีตัวหนานะมันมีหนามีบางแต่ตัวเนี้ยหนากว่าที่เราทำประจำเลย
เออ เออมันหนากว่าของข่อยบ่ได้หั่นน่ะ
ดีกว่าของแอชชิดอีกเหรอ
<laughs> ใช่
เออ ไม่ใช่ว่าจะนั่นนะแต่ว่ามัน
ก็บอกพี่ชัยเอาแบบหนาสุดอ่ะ
มันแข็ง
เออ
ก็เหยียบอะเดินเหยียบมันไม่ยุบไงมันเรียกว่ามันหนาปกติซีรางถ้ามันเหยียบปั๊บมันบางมันเราเราเหยียบกดอย่างเงี้ยมันจะยุบเลย
อืม
นี่มันหนา โอ้ห่างเป็นร้อย
ป่านนี้จะพากันว้าวเนาะเฮ็ดจังได
ฮะ
โอ้พี่น้องเอ้ยท่ามกลางแดดร้อน
เจ้าคือจังไดเจ้าคือมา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 เฮ็ดบ้านอยู่ข้างข่อยไปถามเจ้าแหน่
อืม
เจ้าคือจังไดเจ้าคือมาเฮ็ดบ้านอยู่ระหว่างกลางนี่เอาไปถามเจ้าดู
ไม่ได้คิดจะอยู่ระหว่างกลางบ้านนู่นนะ
เออ แล้วบัดนี้เจ้าคือบ่ไปทางพุ่น
เอ้ามันอยู่ที่เจ้าของที่มันไม่ได้อยู่ที่พี่
โอ้เจ้าสิจอดมอเตอร์ไซค์ไสบาทนี่
จะไปจอดบนบ้านเจ้า
<laughs> เดี๋ยวเออผมนึกออกแล้วของพี่เดี๋ยวเอาแบบ slope แบบขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจอดไว้หน้าบ้านบนบ้านเลย โอเคป่ะเอาจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ระเบียงหน้าบ้านเลย
<laughs> เอ้ย
อ้าว เอาปะล่ะเดี๋ยวออกแบบให้
ไม่ต้องอ๋อของพี่มอไซค์แทรกตรงไหนก็ได้ แล้วก็ชิดไปด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็เหลือนั่นเยอะ
มันเด้ป่ามันบ่อึดเลยเขาเจ้าไถเป็น
เออ
ๆเออ
แม่นคือแล้วก็พูดว่า
พี่ก็ไปจอดได้เลย
โอ้ยแต่ละคนเนาะ
เกี่ยวข้าวแล้วแล้วแล้วจอดลงไป
โอ้ยแต่ละคนมีความคิดเนาะ
<laughs>
อยู่ใกล้พวกวัยรุ่นนี่กลุ้มใจเลยปวดหัวเลยตามไม่ทัน
เออ ขอบคุณนะครับ
เออเนาะ
อืม
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วก็โอ้จอดให้ติดล้อพุ่น
นี่
หือ
ไอ้เพิ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ก็ตรงนี้เดี๋ยวเขาเอามันออกแล้วก็มาจอด <laughs> ครับผมก็
โอ้ฮ้อนพี่น้องเลย
นี่ครับ
มีฐานในนี้
นี่ครับผมก็เหลืออีกนะครับผมแผ่นสุดท้ายเอ้ยแปรสุดท้ายนะครับผม แปรเส้นสุดท้ายนะ ยังให้เรียบร้อยเหลือแผ่นเหลือเส้นหนึ่ง
ห้าเราเปิดที่รอด
เหลือเส้นหนึ่งเจ้าตัว เอฟ ซี ได้ฮะ
เอาตัวนี้ไปซะไปแต้มหรือ
เอา
เอาลงมา <laughs> ยังจ้ะ สิแต้มอยู่อ่ะ
แปรเส้นสุดท้ายนะครับผมฮะ แปรเส้นสุดท้ายแล้ว นะ ตั้งหน้าตั้งตา
อ๋อไอ้ไอ้
นะครับผม
นึกว่าเพราะขอเพลง
อันอัน
เตรียมไล่ท่อนี่ก็ยากแท้
ขอแรง ขอแรงยูทูบเบอร์นะครับผม อัน เดี๋ยวเฮายกนั่งร้านออก นะครับบัดนี้เพิ่นสิสานทางล่างบัดนี้
โอ้ยไม่ต้องขอแรงยกเลยนี่
ยกนั่งร้านออกอันนึงก่อนครับเอาอีกอันนึงเอาไว้เพิ่นลง
บ่เจ้าก็เอาบันไดไม้ไผ่มาพาดเลย
โอ้ย
อ๋อตีเอาออกเบิดเลยครับเดี๋ยวสิเอาบันไดเล็กมาพาดให้ครับ
ใช้บันไดกับไม้ไผ่กับพาดหัวแล้วมันหอดอยู่
บันไดเล็กพาดมองกันเด้
บ่บันไดไม้ไผ่ฮอดเหล็กบ่ฮอด
บันไดเล็กห่วย
บ่ฮอดบ่ฮอด
คอยสิให้บันไดเล็กไหม
มันบ่ฮอดเมื่อวานก็เห็นอยู่มันบ่ฮอด
แล้วมาลงทั้งผีตัว
มันก็บ่ฮอดคือเก่า ไปเฮียนหมดพื้นก็ยังบ่ฮอด
นี่ยัง
บอกว่าถ้ามุ่งแล้วบันไดเหล็กมันบ่ฮอดต้องบันไดไม้ไผ่จังฮอด
วันไหน
อ่าหลังคานี่
อ๋อช่างดำจะเอาเหรอ
เอาไปปิดได้แค่ชายนั่นหน่อยเดียว
อ๋อเก็บเหรอ
ตรงนี้ซ่อมได้อยู่
ครับ
ซ่อมไม่ได้ที่
เอามานี่ละเอามาติดใต้พี่หน่อยหนึงเบียงข้างหน้าหน่อยหนึง
ของเจ้าก็ได้มันต่ำของเจ้า
อืม เบียงข้างหน้าหน่อยหนึง
ให้ฝนมันสาดเข้ามองหันนะครับมันจังประหยัดแดด ให้เพิ่นให้ให้ฝนมันสาดเข้ามองฟ้าเพิ่นนะ
อืมว่าตันเถาะ โอ้วางแผนการชั่ว
ตัวนี้ไว้พาดลง มันต่ำกว่าพื้น
ให้ไว้ลง
วางเพิ่นเกินไปบ้าง
ว่ามันก็วัดจะเกลืออยู่มันคือจังต่ำกว่าของเจ้า
ของผมมันห้าสิบ
ครับที่เป็นเท่จังซี่เด้ลุง
อืมของผมเท่หลายกว่า
เสาหนาคือวัดต่างนี่หาที่คือกัน
ครับสวัสดีครับไม่ใช่
เออเนาะ
เพิ่นเฮ็ดก็ไอ้นั่นสิบเซนเด้ครับ
ช่องสามนะครับแต่ว่าเป็นช่องช่างดำสตอรี่นะครับตอนนี้ก็เราก็มา
ของของแอดชิดน่ะแกทำปูนหล่อขึ้นมาตั้งสิบเซนถ้าไม่ทำปูนหล่อมันจะชนเท่ากับตัวนี้เลย
จับภาพตรงที่
ไอ้ที่แกหล่อตีนเสาขึ้นมาเนี่ยที่อิฐบล็อก
เออ
จากกระ
รอง
โคกหนองนา
เจ้าเฮ็ดหลังเต่าผมเด้
ตอนนี้
บ่บ่เกี่ยว
เมื่อวานเราวัด
ก็ได้ขึ้นแปร
กับเสา
เสา
บ่
เรียบร้อยแล้วนะครับ
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดหลังเต่าเรา
พร้อมที่จะป
ขาข้างหูน้าข่อยลอยเด้หัวหน้า
ที่ดีพุ่นน่ะ
แกเอาอิฐบล็อกรองไงครับมันก็เลย
มีบล็อกร่อง
ปู
ทำให้ตัวเนี้ยสูง
เนาะโอ้
สังกะสีนะครับ
ขึ้น
สูงกว่า
ถ้าอิฐบล็อกไม่รองอ่ะมันจะพอดีกัน
กับกับหลังเต่าลุงพ่นเด้ก็ยังว่าข้างล่างมันไอ้ข้างหน้ามันต่ำวันนี้ข้างหน้าว่าว่าเอาบาดมาว่างข้างหน้าลอยบัด
ร่องหลายเนาะเป็นเป็นสิบเซนพุ่น
เปลี่ยนนั่นเนาะ
เอากระเบื้อง
สิบยี่สิบเซนพุ่นน่ะ
เออหลังเตาพญายพ้นเนาะ
เปลี่ยนสว่านเด้อ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ครับ
เอาไว้เป็นแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวเนี่ยนะครับ เบื้องตัวนี้นะครับมีแต่นายสั่ง
เปลี่ยนหัวมันนะพี่